พี่หนุ่ยคลองตรงเนี้ยฮะขับเรือเนี่ยได้ไปถึงไหนบ้าง
สามารถไปที่แม่น้ำแม่กลองได้เลย แล้วไปถึงคลองดำเนินสะดวก ตรงตลาดน้ำดำเนินสะดวก
เอาไปได้เลยเหรอครับ
ไปได้ แล้วก็อัมพวา ตลาดน้ำอัมพวาไปได้หมด
ตะกี้บริเวณที่ผมยืนอยู่ก็เป็นศาลาริมน้ำนะ นั่งชิวๆได้เลยนะฮะบริเวณรอบข้างเนี่ยจะปลูกต้นมะพร้าวไว้เต็มเลยพี่เป็นมะพร้าวที่เขาใช้ซื้อขายกันเลยปะ
ก็มะพร้าวน้ำหอม
อันนี้คือแถมไปด้วยนะพี่นะ
ได้ได้ไม่ไม่ไม่เอาพี่เขาไม่ตัด
<laughs> พี่หนุ่ยถามว่าแล้วกูจะเอาไปไว้ไหนล่ะ นะฮะ สวัสดีครับ อู๋ดูที่ครับอยู่กับอูเช่นเคยครับวันนี้ผมจะพามาดูที่ดินชิลๆสวยๆหนึ่งแปลงครับต้องบอกว่าติดคลองนี่เลยครับดำเนินสะดวกนะฮะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอบางคนทีจังหวัดจังหวัดอะไรนะ
สมุทรสาคร
ใช่เปล่าเอาโฉนดมาดูโฉนดมาดู
โฉนดดีกว่าโฉนดดีกว่า
เดี๋ยวเขาจะหาว่าเอ๊ะเป็นที่ดินแบบ ว่างเปล่าว่างแบบไม่มีโฉนดหรือเปล่านี่นะเอกสารสิทธิ์นะนี่ผมบักไว้ก่อนแต่ว่าคราวนี้รูปโฉนดที่ดินอยู่ข้างในนะฮะนี่เลยโอเค นะฮะอ่ะอ่านตามโฉนดนะฮะอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามนะฮะตำบลบางนกแขวกนะครับโอเคคือคลองเนี้ยอาจจะเรียกได้สองชื่อทั้งดำเนินสะดวกและบางนกแขวกเนาะ แต่ที่ดินแปลงนี้จะสวยขนาดไหนและราคาเท่าไหร่ทำอะไรได้บ้างทำธุรกิจได้หรือเปล่า ต้องถามเจ้าของที่ดินครับพี่นุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะพี่นุ้ยอาจจะเขินกล้องนิดนึงก็เลยขอแต่เสียงแล้วกันอ่ะฟังเสียงสวยๆของพี่นุ้ยไปก่อนพี่นุ้ยคลองตรงนี้ฮะจะถามว่าถ้าสมมติว่าคนคนคนที่จะมาซื้อเนี่ยชอบการขับเรือขับเรือเนี่ยได้ไปถึงไหนบ้างพี่
เอ่อสามารถไปที่แม่น้ำแม่กลองได้เลย แล้วก็
แม่น้ำแม่กลอง
สามารถไปถึงคลองดำเนินสะดวกตรงตลาดน้ำดำเนินสะดวก
เอา เอาไปได้เลยเหรอครับ
ไปได้ แล้วก็อัมพวา ตลาดน้ำอัมพวาไปได้หมด
ไปได้หมดทั้งอัมพวาดำเนินสะดวก
ใช่
แล้วก็แม่น้ำแม่กลองแม่แม่กลองใหญ่นะครับ
ใช่ใช่แม่กลองใหญ่เพราะส่วนมากบางทีเขาก็มาเล่นเจ็ตสกีกัน
โอ้โห ตรงนี้
ใช่
นะฮะ
คือคือเหมือนว่าเขาจากแม่น้ำแม่กลองมาแล้วเขาก็เข้ามา
อืม
ขี่เล่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเคขนาด
อันนี้จะเป็นน้ำขึ้นน้ำลงนะคะ
อันนี้น้ำอะไรพี่
อ่าตอนนี้น้ำลง
กำลังจะขึ้นช่วงเย็นๆถูกไหม
ใช่ใช่
อ่าก็คืออันเนี้ยไม่ไม่ได้แล้งนะต้องบอกงี้
อ๋อไม่แรง
ก็คือเขาจะมีเวลาขึ้นเวลาลงของเขา
ใช่ใช่
นะฮะตามเวลาตลาดน้ำเลยเหมือนเหมือนใครเคยเที่ยวอัมพวาจะรู้ดีแล้วก็ที่ดินแปลงนี้ขนาดเท่าไหร่พี่นุ้ย
ใช่ เกือบสองไร่
ตีไปขาดนิดหน่อย
ก็มันขาดนิดหน่อยขาดไม่กี่ตารางวา
อ่า เกือบสองไร่นะฮะแล้วก็ที่ดินเนี่ยจากที่ผมดูเนี่ยพี่นุ้ยน่าจะประมาณหน้ากว้างประมาณนะสี่สิบถึงห้าสิบเมตรได้
ได้ค่ะ
มันเหมาะกับการทำโฮมสเตย์เหมือนกันนะพี่
ทำได้ค่ะโฮมสเตย์เนี่ยด้วยความที่ว่าคือถ้าเราทำเนี่ยเราสามารถจะมี จักรยานมีมอเตอร์ไซค์ให้เขาขี่ได้
อืม
แล้วก็เดินออกไปเนี่ยก็จะเป็นวัดคริสต์ที่ดังๆ
อ่า วัดคริสต์
ใช่ แล้วก็มีตลาดนัดใหญ่ ซึ่งคนกรุงเทพเวลามาเที่ยวหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะมาที่ตลาดนัดกันเยอะมาก
อ๋อ อ๋อ นี่ฮะการทำที่ดินริมคลองที่ดีก็คือจะมีเขื่อนแบบนี้นะ เขื่อนเนี่ยน่าจะขุดลึกพอสมควรนะพี่เนาะทำกี่ปีแล้วครับพี่พี่หนุ่ย
โอ้โหนานมากแล้วค่ะยี่สิบกว่าปีได้แล้ว
อืมแต่ดูทรงแบบคือได้มาตรฐานมากน่าจะ
แน่นค่ะแน่นหนาแน่นอน
แน่นแน่นแน่นอนครับ
ทำสเตย์ยึดอย่างดี
อ่าอันนี้ยืนยันครับว่าแข็งแรงแน่นอนเรื่องความแข็งแรงนี่ผมผมการันตีว่าแข็งแรงแน่นอนนะแล้วก็ตรงเนี้ยถ้าใครติดเอ่อใครซื้อที่ดินริมคลองไปไม่ต้องเป็นห่วงละดินไม่ทลายแน่นอนนะฮะที่ดินไม่หายแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเดินไปดูรอบๆบ้านนะครับพี่ เดี๋ยวไปดูนะฮะในที่ดินมีอะไรบ้างตะกี้บริเวณที่ผมยืนอยู่ก็เป็นศาลาริมน้ำนะ นั่งชิวๆได้เลยนะฮะ ที่ดินนี้จะประกอบด้วยตัวบ้านนะฮะพี่นุ้ยอันนี้เป็นเป็นบ้านทรงเดิมเดิมตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ก็คือสร้างสร้างตามใจคนสร้างอ่ะ
ตามใจคนสร้าง อุ้ยพื้นที่ใหญ่เหมือนกันนะดูจากสายตาโครงข้างนอกเนี่ยน่าจะประมาณเกือบสองร้อยตารางเมตรเลย
นานแล้ว
โดยประมาณนะ โอเคบ้านก็ใช้ได้เดี๋ยวผมจะให้ช่างภาพเข้าไปอินเสิร์ตมีจำนวนกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำพี่
ตอนนี้มีสามห้องนอน
สามห้องนอน
แล้วก็สี่ห้องน้ำหนึ่ง
สี่ห้องน้ำ
หนึ่งห้องซักล้าง
หนึ่งห้องซักล้างนะครับโอเคบ้านก็โอเค
ใช่
เดี๋ยวจะให้อินเสิร์ตข้างในนะตากล้องนะไป อันนี้ตอนนี้ผมมาอยู่ด้านข้างของตัวบ้านนะฮะซึ่งสามารถจอดรถได้สบายเลยผมว่าน่าจะได้ เจ็ดแปดคันนะมั้งเนี่ยสบายเลยฮะด้านข้างก็ทำรั้วสูงประมาณสองเมตรกว่าได้นะฮะสองเมตรได้ทำรั้วแข็งแรงครับแล้วก็บริเวณตัวบ้านนะเป็นรั้วรอบขอบชิดแล้วจะบอกว่าพื้นที่เกือบสองไร่เนี่ยไม่ใช่แค่กำแพงใช่ไหมครับพี่หนุ่ย
ค่ะ ออกไปข้างนอกเลยติดถนน
อ๋อก็คือติดถนนนู่นเลยด้านหน้าจะบอกว่าเป็นถนนลาดยางด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
นี่ดูข้างๆตัวบ้านก่อนด้านหน้าด้านหน้าของตัวบ้านแล้วกันพูดอย่างนี้ด้านหน้าของที่ดินของตัวบ้านนะฮะก็จะมีพื้นที่อยู่ประมาณเอ่อยี่สิบกว่าเมตรนะฮะไว้ปลูกพืชผักสวนครัวได้แล้วก็มีประตูอะไรเรียบร้อยนะฮะนี่ประตูปิดได้เรียบร้อย นะฮะอ่ะไปดูกัน ด้านหน้าของที่ดินนี่ก็คือยาวสุดกำแพงนู่นใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ แล้วจากกำแพงก็คือตรงไปเลย
ตรงอย่างเดียวเลยนะ
ใช่
ก็คือกำแพงรั้วกำแพงที่ติดบ้านเนี่ยแหละครับสุดถนนลาดยางเลย บริเวณรอบข้างเนี่ยจะปลูกต้นมะพร้าวไว้เต็มเลยพี่เป็นมะพร้าวที่เขาใช้ซื้อขายกันเลยปะ
ก็มะพร้าวน้ำหอม
มะพร้าวน้ำหอมเลย
ใช่
ปัจจุบันมีใครดูแลไหม
ก็มีญาติ
อ๋อญาติญาติมาดูแล
ญาติมาคอยดูอยู่
อ่าอันนี้คือแถมไปด้วยนะพี่นะ
ได้ได้ไม่พี่ไม่เอาพี่คงไม่ตัด
<laughs> พี่หนุ่ยถามว่าแล้วกูจะเอาไปไว้ไหนล่ะ นะฮะมีอยู่ประมาณเอ่อ สามสิบสี่สิบต้นได้ฮะ ดูฮะอันนี้คือทางทางเข้าก็คือเป็นทางทางของบ้านเราเนี่ยแหละฮะทางของที่ดินเนี่ยแหละฮะแต่ไม่ใช่เป็นทางสาธารณประโยชน์นะทางสาธารณประโยชน์คือจริงๆจะอยู่ด้านหน้าเลยจะติดลาดยางอ่ะไปดูกันอันนี้เป็นทางแหวกที่สามารถให้รถเข้าได้นะฮะ อ้าวน้าอ้วนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาทำอะไรครับเนี่ย
ครับมาตั้งนานแล้วครับ
อ๋อโอเคนี่ฮะ ขับมาชมวิวสภาพโดยรอบของสวนมะพร้าวแห่งนี้ผมว่าถ้าเคลียร์ริ่งดีๆพื้นเก็บกวาดสวยๆเนี่ย เฮ้ยมันได้บรรยากาศนะมันได้มัน feel ได้นะ มันสวนเลยอ่ะ นี่ใส่เสื้อมาเห็นไหมอุ้ยลุยสวนเนี่ย เพื่อตั้งใจมาลุยสวนเลยนะเนี่ย เดี๋ยวไปดูด้านหน้าครับมีอะไรบ้างไป จะถึงด้านหน้าแล้วฮะต้องบอกว่า ความลึกเนี่ยประมาณร้อยร้อยกว่าเมตรได้มั้งลึกเข้าไปถึงถึงท่าน้ำนะฮะจากประตูรั้วด้านนอกด้านนอกสุดนะซึ่งเขาจะทำประตูรั้วกับรั้วเนี่ยเป็นสองชั้นด้วยกันชั้นแรกเนี่ยก็จะเป็นสวนมะพร้าวนะฮะประมาณไร่หน่อยๆฮะประมาณไร่ไร่หนึ่งงานได้แล้วส่วนรั้วของตัวบ้านเนี่ยเกือบประมาณสามร้อย สามร้อยตารางวา นะฮะไปดูด้านหน้าโอ้ จะบอกว่าเป็นชุมชนนะไม่เปี่ยวแน่นอนไปดู โหนี่ใครถามว่าน้ำน้ำเนี่ยมีไหมผมไม่รู้จะตอบว่าไงผมชี้ตรงนู้นนู่นเลยประปาส่วนภูมิภาคนะ นู่นโอ้โหเริ่มเทิมเลย อ่ะไปดูถนนฮะเป็นถนนสองเลนนะกว้างประมาณรวมไหลทางประมาณหกเมตรรวมไหลทางประมาณหกเมตรนะรถพอสวนกันได้นะฮะพอสวนกันได้ถือว่าดีพอสมควรเลยถนนหนทางดูฮะมีเพื่อนบ้านพี่หนุ่ยตรงนั้นเป็นคลองอะไรครับพี่
คลองหลักแปดค่ะ
คลองหลักแปดเดี๋ยวขอไปเดินไปดูนิดนึง
ที่ว่าจะไปทะลุดำเนินสะดวก
ดำเนินสะดวกนั่นแหละใช่ไหมตรงข้ามเป็นวัดเหรอ
ใช่ ข้ามออกไปก็จะเป็นวัดเจริญ วัดหลวงพ่อโต
วัด อ๋อวัดหลวงพ่อโตไปดูกันดีกว่าป่ะเฮ้ย อันนี้การซื้อบ้านซื้อที่ดินเราก็อาจจะต้องดูสภาพบริบทแวดล้อมโดยรอบด้วยนะครับ อ่ะนี่ฮะ สะพานข้ามคลองหลักแปดฝั่งนู้นเป็นวัดเจริญวัดหลวงพ่อโตนะมีประตูน้ำด้วยเหมือนประตูเขื่อนนะเนาะ นี่ฮะเป็นคลองคลองหลักแปดฮะ คลองหลักแปดเดี๋ยวเราไปคุยเรื่องราคากับพี่นุ้ยกันว่าจะได้เท่าไหร่แล้วก็แปลงนี้ผมว่ามันเหมาะกับการ ทำบ้านพักตากอากาศเลยล่ะแล้วก็ทำโฮมสเตย์ได้แน่นอนหรือทำเป็นห้องเช่าหรืออะไรประมาณนี้ได้นะฮะทำธุรกิจได้ ไปไปดูราคาดีกว่าครับ อ่ะมาสรุปราคากันกับที่ดินริมคลองขนาดเกือบสองไร่นะครับริมแม่น้ำดำเนินสะดวกแห่งนี้นะครับพี่นุ้ยครับ อันนี้เราเราขายเท่าไหร่ครับพี่
ค่ะ พี่ก็ตั้งไว้ที่สิบห้า
สิบห้านะ
ใช่
ก็ขนาดเกือบสองไร่นะที่ผมไปสืบค้นราคามาบางที่ที่ดินเปล่าเนอะพี่นุ้ย
ใช่
ราคาประมาณแปดกว่าต่อไร่
ใช่ใช่แพงแพงกว่าพี่แพงกว่า
แพงกว่าแพงกว่าอันนี้ซึ่ง ที่ผมดูนะ
อ่า
เขื่อนมีแล้วกำแพงรั้วเรียบร้อยขอบรั้วล้อขอบชิดดีเลยแล้วก็มีบ้านให้อีกหนึ่งหลังสวนมะพร้าวให้อีกนะฮะ
มีแล้ว ใช่ และที่และที่สำคัญเนี่ย
ก็ถือว่า
คือมันติดชุมชนข้างนอกเนี่ย
อ้าว
ชุมชนที่แบบเราสามารถเดินไปได้เลย
ใช่ใช่ใช่วัดก็อยู่ตรงนี้เนาะ
ใช่ เดินไปวัดได้ไปได้หมดเลย
น้ำประปาไม่มีไม่มีขาดแน่นอนแท้งมันเริ่มเลยนะฮะพี่นุ้ยเปิดอยู่สิบห้านะฮะค่าโอน
<chuckles> ค่าโอนนี่พี่ก็โอเคจะรับผิดชอบให้
อ่ารับผิดชอบให้ในราคาสิบห้าล้านนะครับแล้วก็ทั้งหมดราคาสิบห้าล้านนะพี่นะจบ
ค่ะ ค่ะ
จบแล้วก็จบค่าโอนด้วยพี่นุ้ยจัดการให้การเข้ามาชมพื้นที่ต้องผ่านอะไรบ้างมีจุดสังเกตอะไรบ้างพี่
ค่ะ ค่ะ ก็จะมีวัดคริสต์วัดคริสต์เนี่ยเจอข้างหน้าแล้วก็จะมีตลาดนัดใหญ่
อืม อืม
โดยทั่วไปอ่ะคนจะรู้จักกันเยอะ
ครับ
ทั้งวัดคริสต์เนี่ยจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเลย
ครับ
แหล่งท่องเที่ยวชื่อดัง
อ๋อ
แล้วก็จากวัดคริสต์มาคุณเลยมานิดนึง แล้วก็เลี้ยวเข้าซอย
อ่า
แล้วก็จะเป็นเอ่อแท้งน้ำ
อ่า อืมแทงน้ำใหญ่ๆตะกี้ที่ผมเห็นนะอ๋อโอ้
แท้งน้ำของใช่ใช่ใช่ แล้วก็เลยแท้งน้ำมานิดเดียวเอง
เลี้ยวซ้ายเลยนะฮะอ่ะใครมาดูผมปักหมุดให้เลยนะฮะใต้คลิปนี้นะแล้วก็สำหรับคนที่มาซื้อตรงนี้แล้วไปท่องเที่ยวเนี่ยตลาดน้ำอัมพวาอยู่ไม่ไกล
ใช่ ไม่ไกลค่ะ
ดำเนินสะดวกก็อยู่ไม่ไกลนะครับอ่าใครสนใจก็แอดไลน์มาที่
ใช่
แอท เอ ยู แอล เอ เอ็น ดี แอท อูแลน นะครับหรือ inbox ใน Facebook ก็ได้ใน Facebook อู๋ดูที่นะครับหรือโทรนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า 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 สาม หก เก้า นะมีแอดมินบริการเรียบร้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะก่อนจากกันไปก็ขอย้ำราคาอีกทีหนึ่งซึ่งผมว่าราคานี้หาหาไม่ได้แล้วนะพี่อ่ะลองพิจารณาดูนะครับสิบห้าล้าน
ใช่
แพงเกินใจคุณหรือเปล่าที่สวยขนาดนี้น้ำลงนี่ยังสวยเลยนี่กำลังขึ้นแล้วนะฮะใครสนใจย้ำอีกที แอท อูแลน นะ แอท เอ ยู แอล เอ เอ็น ดี แอท อูแลน นะครับหรือโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า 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 สาม หก เก้า หรือ inbox เข้ามาในเพจอูดูที่ครับวันนี้ขอบคุณพี่หนุ่ยมากครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ดูสวยจริงๆขอเบ็ดคันนึงแมทแล้วตกปลาหน่อยได้ไหม
<chuckles>
อือหือสวยจริงๆเนี่ย